นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 ของโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติและโรงเรียนกีฬาค่ะ
ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ กล่าวแสดงความชื่นชมและยินดีกับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาทุกคน ในวันนี้นับว่าเป็นวันสำคัญที่สุดวันหนึ่งในชีวิตของนักเรียน เนื่องจากการศึกษาเป็นการวางรากฐานที่ดีเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับนักเรียนเพื่อให้มีความพร้อมในการที่จะพัฒนาสู่ระดับที่สูงขึ้นต่อไป วิชาความรู้ถือได้ว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่จะอำนวยประโยชน์แก่นักเรียนในอนาคต แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนเองหากนักเรียนมีวิชาความรู้มากเพียงไรแต่ขาดความขยันหมั่นเพียรไม่ซื่อสัตย์สุจริตไม่มีความอดทนไม่มีความรับผิดชอบไม่ปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยและทำนองคลองธรรมแล้วนักเรียนก็ไม่สามารถใช้วิชาความรู้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนและประเทศชาติได้ในโอกาสนี้ใครขอให้นักเรียนทุกคนระลึกเสมอว่านักเรียนเป็นผู้ที่พัฒนาแล้วมีวิชาความรู้ และพร้อมที่จะศึกษาในระดับที่สูงต่อไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าของตนเองของครอบครัวของประเทศชาติ แต่การที่จะประสบความสำเร็จได้เพียงไรนั้นนักเรียนต้องมีความขยันหมั่นเพียรมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความอดทนและความรับผิดชอบ นางวาสนาเบ้านีรองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษากล่าวว่า ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียนที่สำเร็จการศึกษารู้สึกยินดีและขอขอบพระคุณดร.เทิดเกียรติจินสรนันท์ นายก เทศมนตรีนครแม่สอดผู้ซึ่งเป็นประธานเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดการศึกษาในปัจจุบันมุ่งเน้นเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสติปัญญาความรู้และคุณธรรมมีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิตสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขจึงได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาขึ้นเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจที่สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐานและเป็นแรงจูงใจกระตุ้นให้นักเรียนอยากเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคตโดยโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 119 คนและโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดจำนวน 25 คนในปีการศึกษา 2562 นี้